ใครนี่ฮะ ใครเนี่ยมาแต่เช้าเลย สวัสดีครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวแม่จะตั้งชื่อให้นะ ชื่ออะไรดีนะ ชื่ออะไรดีเนี่ย กินเก่งๆเนี่ยฮะ เดี๋ยวเราไปดูพี่ลายกันนะคะทุกคน พี่ลาย นั่งเฝ้ากล้วยเหรอฮะ เช้านี้ตัดกล้วยลงมานะคะทำไมมีแค่นี้อะฮะ นั่งเฝ้ากล้วยให้คุณตาคุณยายเหรอลูก ฮะ <laughs> คนละมุมกันเลยนะคะทุกคนเนี่ยค่ะ ให้ดูเลยนะคะเนี่ยค่ะ คนละมุมกันเลยเนี่ยค่ะนาน จดจดจ้องจ้องกันอยู่เดี๋ยวก็วิ่งไล่จับกันนะคะทุกคนสบายใจได้นะคะ นำวิ่งมาหาพี่ลายแล้วนะคะนั่น เฝ้ากล้วยให้คุณตาคุณยายเหรอเฝ้ากล้วยนะ